อันพวกเรา อยู่ด้วยกันเยอะๆ เรื่องการคลุกคลีเรื่องการพูดคุยนี้มันเป็นปัญหา แต่ว่าทำอย่างไรเราจะแก้ไขตรงนี้ได้ ก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ฉะนั้นการเดินทางของพวกเรา เราเดินทางเพื่อขัดเกลาตนเอง ในข้อวัด ในข้อปฏิบัติ และไม่ได้หวังเพื่อที่จะให้ใครมาเคารพศรัทธา หรือว่ายกย่องสรรเสริญ หรือว่าให้คนมาบำรุงบำเรอให้เรามีความสุขสบาย มีเอกลาภ อันนี้คืออีกส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งคือให้เรารู้ว่าเรามาเพื่อฝึกตน เราต้องทุกข์แน่ เราต้องลำบากแน่ในการเดินทาง ในการเป็นอยู่ 2. ให้เราได้รู้ว่าการมานี้เราไม่ได้มาเพื่อที่จะแสวงหาเอกลาภ หรือว่าชื่อเสียงอะไร แต่เรามาเพื่อฝึกเพื่อความเจริญในธรรม ในการบวชในการปฏิบัติ ทีนี้เราจะปฏิบัติอย่างไร ให้มันได้ ธุดงค์คืออะไร ทำไมต้องธุดงค์ เพราะเรามีกิเลส เพราะเราบวชมาแล้วนี่ เรายังมีกิเลสอยู่ มันยังปล่อยไม่ได้ มันยังวางไม่ได้ มันยังไม่เจริญในธรรม อยู่อย่างนี้ต่อไปจิตเราอาจจะตกต่ำ ถ้าเราไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจ โอ้ อันนี้สำคัญมาก ไอ้เครื่องอยู่ นี่ ถ้าเรามีเครื่อง อยู่ มันก็อยู่ยาก ถ้าเราไม่มีเครื่อง ไม่มีวิหาร ไม่มีวิหารธรรม มันอยู่ยาก เป็นพระบางคนอาจจะอยู่ได้เพราะมีงาน ได้ทำงานก็มีความสุข ในการทำงาน ในหน้าที่รับผิดชอบของวัดก็ดี ของครูบาอาจารย์ก็ดี บางคนอยู่ได้เพราะการเรียนศึกษาเรียนปริยัติ เรียนบาลี เรียนทางโลกก็อยู่ได้ ก็มีความสุขดี มีคุณค่า มีความเจริญ แต่บางคนมีงานก็ไม่ทำ ขี้เกียจ เรียนก็ไม่เรียน ไม่เห็นความสำคัญ ท่านจะอยู่อย่างไรทีนี้ ถ้าท่านไม่มีวิหารธรรม ถ้าท่านไม่มีศรัทธา หรือว่าไม่สามารถสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้น ให้มันคุ้มครองตนเอง ท่าน ยาก เมื่อจิตใจ เราเสื่อม ความศรัทธาเรามันลดลง จิตใจมันเปลี่ยนแปลงได้ ถ้ามันมีอะไรเข้ามาเป็นเครื่องชักจูงก็ดี เป็นปัญหานู่นนี่อะไรก็ดี บางทีก็คิดว่าจะอยู่ไปทำไม อยู่ไปก็ไม่ได้อะไร บางทีก็มองในเรื่องการปฏิบัติแบบไม่เห็นคุณค่า ไม่มีแล้วพระอริยะ อริเยอะ พระบวชมาบางทีก็ยังโน่นนี่อยู่ เอาตัวเองเป็นแกนกลาง เป็นบรรทัดฐานว่าตัวเองยังมีกิเลส ตนเองไม่ได้มีคุณค่า คนอื่นก็จะเป็นเหมือนเรา ไปมาก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายในการบวช อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องป้องกันสิ่งเหล่านี้ไม่ให้มันเกิดขึ้น การธุดงค์ของพระนี้จะเป็นเหมือนเครื่องอยู่สำหรับที่งานก่อสร้างโน่นนี่ก็ยังไม่ได้ทำ ไม่มีอะไรมันก็อยู่แบบโหวงเหวง เรียนก็ไม่ได้เรียน พามาเดินนี่แหละ ให้มันได้รู้รสชาติ บางคนก็ได้เดินบ้าง ได้อะไรบ้าง ก็อาจจะดูว่ามันเท่ พระธุดงค์นี่เหมือนพระปฏิบัติก็มีความสุขแค่นี้ก็มี แต่ว่าจะปฏิบัติได้ขนาดไหน อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ต้องมีอยู่ในใจ คือความเป็นพระ มันจะทำอย่างไรให้มันอยู่แล้ว มันมีความรู้สึกว่ามันอยู่ได้ มันไม่อยากสึก มันต้องหาวิธีในการที่จะให้เราอยู่ให้ได้ เมื่อเราอยู่ได้แล้วก็อาศัยการอยู่ของเรา เป็นการเรียนรู้ เป็นการศึกษา ให้มันเกิดคุณค่า ให้มันเกิดความเจริญ โดยที่เราต้องไปศึกษาว่าการบวชนี้มันมีคุณค่า ซึ่งไม่ใช่ธรรมดาที่จะนำออกไปสู่ความพ้นทุกข์ นำเราให้เกิดสติเกิดปัญญา ประโยชน์ได้คุณค่า แบบไม่ธรรมดาบนโลก คือโลกเขานี้อาจจะมีความร่ำรวย อาจจะมีความสำเร็จ มียศ มีตำแหน่ง มีหน้าที่อะไรที่ว่าสำเร็จ แต่ว่าการบวชการปฏิบัติ มันมีคุณค่าที่มันยิ่งกว่านั้น พุทธศาสนา เป็นศาสนาที่มหัศจรรย์มาก ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องราช เครื่องรางของขลัง ไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุมงคล แต่ว่าทำปาฏิหาริย์ สร้างคนธรรมดาให้เป็นพระอริยะ สามารถที่จะยกระดับจิตใจ เป็นคนทุกข์ยาก คนขี้ริ้วขี้เหร่ คนอะไรต่างๆ ถ้าเข้ามาสู่พระธรรมวินัย เข้ามาสู่อริยมรรค เขาสามารถที่จะได้ประโยชน์ในพระธรรมวินัยนี้ เข้ามาสู่ความเป็นพระอริยะ ซึ่งไม่ได้มีเครื่องขวางกั้นอะไร ถ้าเราตั้งใจ ถ้าเราปฏิบัติสามารถที่จะนำเราไปสู่ที่สุด คือความพ้นทุกข์ได้เหมือนกัน ความรวยความมั่งมีเศรษฐี พระราชาพระมหากษัตริย์เอามาไว้ใช้ในความเป็นพระเมื่อบวชแล้วนี้ไม่ได้ อาจจะมีบ้าง ความรู้สึกความเป็นมาอะไรต่างๆ ที่อาจจะเกี่ยวข้อง เหมือนกับมีโปรไฟล์ดี มีอะไรที่เห็นแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่ธรรมดา เป็นโน่นเป็นนี่มาก่อน แต่ว่าจริงๆแล้ว อยู่ที่การปฏิบัติของเรา พระราชาพระมหากษัตริย์ ต้องเดินทางไปกราบหลวงตา ในป่าในเขา โดยที่ท่านก็เป็นคนธรรมดา เป็นลูกชาวบ้านชาวไร่ชาวนา แต่ถ้าพูดถึงครั้งสมัยพุทธกาล ตั้งแต่ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี นางวิสาขา ใครก็แล้วแต่ ไปให้การอุปถัมภ์ดูแลพระสงฆ์ที่อาจจะไม่รู้จักกันมาก่อนเลย ไม่ได้เป็นญาติ ไม่ได้เป็นพระราชา ไม่ได้เป็นเศรษฐี แต่พ่อเข้าไปบวช พระอย่างพวกเรา พอเราโกนหัวห่มผ้าเหลือง ความศรัทธาของโยมก็เกิดขึ้น จากคุณของพระรัตนตรัยที่พูด มา เราได้สามารถที่จะใช้คุณของพระรัตนตรัยเป็นเครื่องอาศัย สร้างความเจริญ หรือว่าทำให้เราได้คุณค่าและประโยชน์อย่างยิ่ง